สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าคืนหลอน อีกครั้งครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมพูดคุยด้วย นั่นก็คือป้าแต๋ว ผู้เฒ่าของหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในภาคอีสาน ที่มีเรื่องเล่าผีปอบสุดหลอนที่ยังคงเล่าขานกันมาอย่างยาวนานครับ สวัสดีครับป้าแต๋ว
สวัสดีจ้าลูกหลานทั้งหลายที่ฟังเรื่องนี้ อยากให้นั่งฟังให้ดี เพราะเรื่องที่ป้าเล่ามันเป็นของจริงที่หมู่บ้านเรายังระวังกันอยู่
ป้าแต๋วช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าผีปอบคืออะไร และทำไมถึงเป็นเรื่องที่คนในหมู่บ้านกลัวกันนัก
ผีปอบนั้นมันเป็นวิญญาณร้ายชนิดหนึ่ง ที่ชาวบ้านเราเชื่อกันมานานหลายชั่วอายุคน มันจะเป็นวิญญาณของคนที่ทำบาปกรรมหนัก หรือที่บางคนเรียกว่าผีเปรต แต่มันจะไม่เหมือนผีทั่วไปนะ มันชอบเข้าสิงคน โดยเฉพาะคนที่อ่อนแอหรือผู้หญิงตั้งครรภ์
ฟังดูน่ากลัวมากครับ แล้วผีปอบจะทำอะไรกับคนที่มันเข้าสิงได้บ้างครับ
มันจะทำให้คนนั้นเป็นบ้า ควบคุมตัวเองไม่ได้ บางทีก็ทำร้ายคนในครอบครัว หรือทำให้เกิดเหตุการณ์แปลกๆในหมู่บ้าน อย่างเช่น เสียงแปลกๆตอนกลางคืน หรือของหายของหวงหายไปอย่างลึกลับ
ป้าแต๋วเคยเจอหรือรู้จักใครที่โดนผีปอบเข้าสิงบ้างไหมครับ
โอ้ย มีหลายคนเลยลูก บางคนก็ต้องให้หมอผีช่วยถอนผี บางคนก็ไม่รอด ต้องย้ายออกจากหมู่บ้านไปเลยก็มี เพราะถ้าอยู่ต่อมันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย
แล้วชาวบ้านมีวิธีป้องกันหรือรักษายังไงบ้างครับ
ชาวบ้านเราจะใช้ผ้ายัน คาถา และเครื่องรางของขลังที่หมอผีทำให้ เพื่อป้องกันผีปอบ นอกจากนี้เวลากลางคืน จะไม่ออกจากบ้านคนเดียว เพราะกลัวว่าจะถูกผีปอบจับได้ และถ้าเห็นอะไรแปลกๆ ก็จะช่วยกันไล่
ฟังแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าผีปอบมีอิทธิพลกับชีวิตคนในหมู่บ้านมากทีเดียวครับ
ใช่จ้ะ มันเหมือนคำเตือนให้คนระวังตัว และทำตัวดีๆ ไม่ลบหลู่บาปกรรม เพราะผีปอบนั้นก็เหมือนกับวิบากกรรมที่ตามหลอกหลอนเราอยู่
ป้าแต๋วช่วยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริงที่หมู่บ้านให้ฟังหน่อยครับ เรื่องไหนที่ป้าไม่เคยลืม
มีเรื่องหนึ่งที่ป้าเองก็ยังจำได้ดี เป็นเรื่องของน้องสาวของเพื่อนบ้านคนหนึ่ง เขาโดนผีปอบเข้าสิงตอนท้องแก่ เรื่องนั้นทำให้ทั้งหมู่บ้านหวาดกลัวกันมาก
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
น้องสาวคนนั้นเริ่มมีอาการแปลกๆ คือบางครั้งพูดจาไม่รู้เรื่อง เห็นภาพหลอน และบางคืนก็เดินออกไปกลางดึกโดยไม่รู้ตัว ชาวบ้านก็พยายามช่วยกันสวดมนต์และขอให้หมอผีมาช่วย
แล้วหมอผีช่วยยังไงครับ
หมอผีได้ทำพิธีเรียกผีปอบออก และทำเครื่องรางป้องกันให้ แต่น้องสาวคนนั้นก็ยังมีอาการไม่ค่อยดีนัก ต้องอยู่บ้านเฉยๆ และมีคนเฝ้าตลอดคืน
อาการแบบนั้นทำให้ชาวบ้านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ชาวบ้านกลัวและเคารพในสิ่งที่เราไม่เห็น แต่เชื่อว่ามันมีจริงๆ หลายคนก็กลัวจะโดนผีปอบเข้าสิงเหมือนกัน
แล้วหลังจากนั้นน้องสาวคนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
โชคดีที่ผ่านไปได้ด้วยดี น้องสาวคนนั้นคลอดลูกออกมาอย่างปลอดภัย และอาการก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับ จนสามารถใช้ชีวิตปกติได้
ฟังแล้วก็โล่งใจครับว่าเรื่องร้ายนั้นผ่านไปแล้ว
ใช่จ้ะ แต่เรื่องนี้ก็สอนให้เราเคารพในสิ่งที่ไม่เห็น และรู้จักระวังตัวในทุกย่างก้าว
ป้าแต๋วครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
จ้ะ ต่อจากตอนนั้นน้องสาวของเพื่อนบ้านเราก็เริ่มฟื้นฟูร่างกายและจิตใจกลับมา แต่เรื่องของผีปอบนั้นไม่ได้จบง่ายๆอย่างที่คิด เพราะยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่ชาวบ้านต้องเจอ
อย่างเช่นอะไรครับ
มีครั้งหนึ่งตอนกลางคืนชาวบ้านได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กผู้หญิงอยู่ในป่าใกล้หมู่บ้าน หลายคนกลัวมากแต่ก็ไม่มีใครกล้าออกไปดู มีเพียงหมอผีและป้ารวมถึงคนที่กล้าหาญไม่กี่คนเท่านั้นที่เดินไปตรวจสอบ
เสียงนั้นเหมือนมีอะไรแฝงอยู่หรือครับ
ใช่จ้ะ เสียงนั้นเหมือนเสียงเด็ก แต่ก็แอบแฝงด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด ทำให้ทุกคนรู้สึกขนลุกจนลุกไม่ขึ้น
แล้วหมอผีทำอย่างไรครับ
หมอผีได้ใช้เครื่องรางและคาถาที่ส่งต่อกันมา ทำพิธีเพื่อเรียกวิญญาณนั้น และพยายามสื่อสารเพื่อปลดปล่อยความทุกข์ของมัน
แล้วผลลัพธ์เป็นอย่างไรครับ
หลังจากพิธีนั้นเสียงร้องก็ค่อยๆหายไป ชาวบ้านก็รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น แต่มันก็เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจให้ทุกคนยังต้องระวังและดูแลกันอย่างดี
เรื่องแบบนี้ทำให้หมู่บ้านมีความเชื่อและประเพณีอะไรบ้างไหมครับ
แน่นอนจ้ะ หมู่บ้านเราจะจัดงานทำบุญและทำพิธีสะเดาะเคราะห์ทุกปี เพื่อขอความคุ้มครองจากวิญญาณร้าย และเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับหมู่บ้าน
น่าสนใจมากครับ แล้วป้าแต๋วมีคำแนะนำอะไรสำหรับคนที่อยากไปเยือนหมู่บ้าน หรือสนใจเรื่องผีปอบบ้างไหมครับ
อยากให้ทุกคนเคารพสถานที่และความเชื่อของชาวบ้านเรา และถ้าได้ยินเสียงแปลกๆ ก็อย่าตกใจมาก ให้ตั้งสติและระวังตัวไว้ก่อน
ขอถามอีกหน่อยครับ ในยุคนี้ที่โลกเปลี่ยนไป คนรุ่นใหม่จะยังเชื่อเรื่องผีปอบเหมือนกับคนในสมัยก่อนไหมครับ
เด็กสมัยนี้บางคนก็ไม่เชื่อ แต่หลายคนก็ยังกลัวและเชื่ออยู่ลึกๆ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและความเชื่อที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ อยากให้ทุกคนทำความดี รักษาศีล และเคารพความเชื่อของคนอื่น เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยปกป้องเราไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของผีปอบ และวิญญาณร้ายทั้งหลาย
ขอบคุณมากครับป้าแต๋ว เป็นเรื่องเล่าที่ทรงคุณค่าและเตือนใจทุกคนได้ดีมากครับ สำหรับคนที่ฟังเรื่องนี้อยู่ตอนนี้ มีอะไรอยากจะฝากบอกเขาไหมครับ
อยากบอกว่าตำนานและความเชื่อเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การรักษาไว้ และอยากให้ทุกคนทำดี รักษาศีล และเคารพกันและกัน จะช่วยปกป้องเราจากสิ่งไม่ดีต่างๆ
ขอบคุณมากครับป้าแต๋วที่มาแบ่งปันเรื่องราวที่ทรงคุณค่านี้ให้เราฟังกันครับ
ยินดีจ้ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์และเตือนใจให้ทุกคนระวังตัวและมีความสุขในชีวิต
ก่อนจะจบรายการ ขอเชิญทุกท่านกดติดตามช่องเล่าเรื่องคืนหลอน เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าครั้งหน้า และฝากแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ คนในครอบครัวได้ฟังด้วยนะครับ
อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าจ้ะ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ฟังกันจนจบ ฝากติดตามเล่าเรื่องคืนหลอนไว้ด้วยนะครับ เราจะนำเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้มาฝากกันอีกครับ สวัสดีครับทุกท่าน